สบายดี สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดียามเช้าเนาะ วันนี้ดรีมสิไปสั่งหินสั่งทรายเลยกะ สั่งดินบล็อกมาเนาะ มีพี่น้อง FC ถามว่า น้องดรีมเลาะฮั้วแล้วแล้วบ่เนาะ ยังบ่ทันได้แล้ว เพราะว่าหากะได้แต่เสามาเนาะ มื้อวานนี้เป็นวันศีลดับก็เลยบ่ได้สั่ง วันนี้เป็นออกใหม่ 1 ค่ำเนาะ ก็เลยมื้อสันวันดีเลย มื้อนี้สิไปสั่งเนาะ แล้วสิไปซื้อรถ ซื้อรถอันที่ว่ายู้นี่พี่น้อง รถอันนี้มันก็เพ มันตีนแตกตีนเพียงละ ล้อยู้ได้ ล้อตีนเดียวได้กะสิไปซื้อดินบล็อก พ่อใหญ่ดอนว่าดินบล็อกเอาประมาณ 400 ก้อน กะหินทรายอย่างละเคิ่งรถเนาะพี่น้อง กะสิไปซื้อล้อนำเนาะ ป้าเดี๋ยวสิไปเบิ่งราคงราคา ตอนนี้ยังบ่ทันละฮู้ราคงราคาอยู่พี่น้อง ป้าช่วงนี้มีแต่เงินออก บ่มีเงินเข้าเลยพี่น้อง <laughs> มีแต่เงินออก ออก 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 ออกมา เงินยังบ่เข้าเลย มีแต่เงินออกเนาะช่วงนี้นะ แต่ว่ามันก็เป็นความฝันเนาะ ว่าอยากเฮ็ดให้มันแล้ว ให้เป็นสวน เลี้ยงวัวเลี้ยงงเลี้ยงงัวเนาะ เป็นดรีมการ์เด้นเนาะ เฮาก็เฮ็ดได้มันคือความฝัน เฮาต้องลงมือเฮ็ดเนาะพี่น้อง บ่ซั้นมันบ่แล้ว ตอนนี้ก็มาฮอดร้านเก่าที่อันซื้อเสานั่นแหละ ก็สิมาเบิ่งราคาดินบล็อกกับหินทราย ก็สิซื้อล้อของขาฟัง ดินบล็อกก้อนละ 1,900 เด้อ 1,900 400 400 ก้อน ก้อนละ 1,900 เกือบฮอด 2,000 เนาะ 400 เด้อ
เออ
400 เด้อ เป็น 40 มาไปส่งข่อย 40 ก้อน
ลืมข้าว
อะไร
400 9 760,000
760 760,000
ข้าวอยู่บ่
ฮะ
ข้าวอยู่บ่
อันประมาณเที่ยงเด้อ เพราะว่าข่อยสิเข้าไปในเมือง ได้บ่ หรือว่าจะสิ
เอามื้ออื่นซะ
มื้ออื่นบ่
พอกัน
เออ
สิให้มันย่างเขาเจ้าข้าว เขาเจ้าก่อเฮือนนะ ใส่
พี่น้อง ตอนนี้ก็สั่งดินบล็อกแล้ว แต่ว่ามื้ออื่นเนาะได้นะ มื้ออื่นเช้า 400 ก้อน เท่าอยู่ 760,000 ก็สิประมาณ 2,000 กว่าบาท ประมาณ 2,000 เท่าไหร่วะ จัก 2,000 เท่าใด <laughs> มัน 2,000 กว่า เพราะว่าก้อนหนึ่งนะ 1,900 เนาะ 1,900 กีบ เกือบฮอด 2,000 อีก 100 หนึ่งก็ 2,000 เดี๋ยวดรีมสิไปสั่งดินทรายกับอันนี้ก่อนเนาะมื้อนี้ ดินทรายกับไปซื้อล้อก่อน ไป คือบ่ค่อยเห็นมีล้ออันนั้นนะ ล้อสีแดงๆ นะ ขายอยู่
มี 150,000
150,000 คือกัน เอาอันหนึ่งแหละ ฝากเขาใช้เลย
เออ
พอดีเป็นค่ะ
เป็น500,000อันซื้ออะไรบอนสิไปเนี่ย
ซื้อดีม
ซื้อดีมซื้อเจ้าเหรอ
โดย
ถามไปก็ฮู้เนาะ
อัน
ลูกไผ่ล่ะมาเนี่ย
ลูกเดือนเรือง
อันนั้น
รอนเรือง
เออถ้าสั่นอันบัด
วัดป่าเป็นห้วยเขาทางนั้นเส้นนั้น
เขาทางวัดป่า
เอาเบอร์จะไว้นะ
โดย9973
เอาเอา
อันนี้จะสิไปส่งไหวบ่หรือไว้ล่ะ หรือว่าประมาณนี่ให้ประมาณ จักโมงเพราะว่าข่อยสิเข้าไปในเมือง
ประมาณ10 โมง 11 โมง
เออ11 11 โมงเนาะ
เออเออ
แล้วถามแม่นสิเข้าน่ะโทรหาข่อยเด้อ
เออ
ว่าเดี๋ยวข่อยสิไปบอกทางแล้วก็สิพาไปเด้อมันอยู่ในแคมป์บ้านรวมแล้วเท่าใดก็500,000
อืม 500,000
โดยโอเค จ่ายเงินเลยบ่หรือไว้ล่ะ
เดี๋ยวแต่เจ้าสะดวกเอาได้ไหนก็ได้
จ่ายเงินแล้วไปบินไปบ่หรือว่า เนาะตอนนี้ดีมกะมาฮอดคลินิกแขนเนาะพี่น้องหลังจากไปแวะนั่นแหละเพราะว่ามีคนถามดีมว่าอันน้องดีเขาได้สิถอดเหล็กดัดแขวฮักกะดัดเนาะพี่น้องฮักกะถอนครบ ยังบ่ทันดึงซ้ำก็ยังบ่ทันได้นี่2 ปีพุ่นแหละสิถอดเนาะ ตามครบกำหนดเนาะ พี่น้องตอนนี้เขาเจ้า ส่งหินส่งทรายเขาเจ้ามาให้เนาะกับรอให้พญาพวงพาไปก่อน เฮ้ย พวง พญาพวงพาโดดพี่น้อง กำลังสิไปเนาะ
ได้
ฮะ
ได้
เออมื้ออื่นกับดินบล็อกมาเฮ็ดเลยแล้วแต่พี่พอ พี่น้องตอนนี้ดีมกับมาหอดวันดินแล้วเนาะดิ มากับพญาพวง ถานี่ถาเขาเจ้ามาเนาะเด้เสากันดิ50แล้ว หินทรายเนาะเนี่ยละเครื่องรถ และก็ รถยุล้อยุ ดินบล็อกมื้ออื่นเนาะเขาจะสิมาส่งนะ เขาเจ้ากำลังมานะพี่น้อง ตีด น้องรถเขาจะ รถไทยน่ะมาปรับสองเถื่อได้รถไทยบ้านที่เจ้าหั่นแหละรถเท้าน่ะก็เล่น แต่ว่ามันลมหั่นแหละมาปรับสองเถื่อมันยังทันละแหลกก็เลยว่าอาซัมนี่แหละอันนี้เอ้า มันอยากลมให้หน่อยแถวเจมันยังดินฝนตกอันนี้เนาะ เซา
กล้าลงไกล
เออ โอเค มาพี่มาพี่แน่พี่น้องมากันดิมากับพ่อมา แล้วก็จะเอาคนลงมาถอกให้ ฟังจับไว้เนี่ย น่าเหยียบไหมโชคดี ดี บ่อยากลงไกลเนาะเขาจะพยายามมันลม <laughs> พอดินมันอันนี้ หินกับทรายอย่างละครึ่งพี่น้อง บรรยากาศก็ลมๆ เออ โอเค ได้แล้ว เจ้าออกไปทางนั้นเลยก็ได้ เพ่ขอบใจ เออเกือบหอดมันเนี่ย ตัวเด่นเลย พี่น้องนี่เนาะตอนนี้ก็รถหินทรายเขาจะมาส่งไปที่เรียบร้อยแล้วอย่างละครึ่ง 350,000พอดีเกือบอัน เดี๋ยวนี้เหลือเงิน300,000ประมาณ340,000พอดีเกือบตก1,000เนาะพี่น้องอันสองอย่างแต่ก็ซื้อล้ออันนี้อันนี้ ซื้อล้ออันนี้มาให้ที่มันสุกอยู่ ล้ออันนี้นะ150,000พี่น้อง150,000ประมาณ400กว่าบาทเกือบ500เลย ล้อตีนเดียวใหม่พญาพวงอยู่ก็พญาดอน พญาพวงหมายถึงว่าเป็นซางอันนี้สังเกตเบื้องที่น้องที่ว่าเขาจะปรับหนาดิ มันลม มันก็เลยปรับบ่ออันนี้เนาะรถไถนาเขาจะยังลม ได้ยินจ่ายประมาณนี้ มาสิจากเกาะ จากเกาะ เรียกให้เบิ่งเสา อันนี้เสาที่เขาจะมาส่งมือนั้นพี่น้องเขาจะมาส่งมันคำเนาะ 50ต้นได้ความยาวนะ ความยาวนะอันนั้น2 เมตร 10 เซนพี่น้องอันนี้เสาละ40ตกถึงอยู่ประมาณเสาละ100กว่าบาทเนาะ50ต้นได้สิออกหอบจากดินได้สิเนาะ ได้ระยะ ประมาณ คารัก เนี่ยนะคะลักหนีพี่น้อง ลักหนี อัน กวางไปพุ่นนะเออยาวไปพุ่นนะ ยาวอัน ยาวเรียบหน้าทางอ่ะ26 เมตร แล้วก็เลิกเข้าไปจากนี่ไปหานั่น22 22 เมตรก็คือ26คูณ22ตกถึงอยู่572ตารางเมตร ถ้าเทียบฟังไทยเอิ่นกันหนึ่งงานก็กลัวเนาะ หนึ่งงานก็กลัวขอสองงานเนาะ หนึ่งงานกลัวเพราะว่าไรบ่หอดไรเนาะไรหนึ่งมีสี่งาน สี่งาน อันนี้เรา เรียกพวงห้าสิเอาไว้เชียร์รถ พวงจอยเชียร์รถ
เมียนเที่ยงอันนี้
มีคนอยู่ละ จอยได้อยู่ รออันนี้พี่น้องเวลาเขาอันผสมปูนผสมดินแต่ทำบายอะ อยู่โอเป็นกับผ้าขวางมือกันแน่หรือว่าสิเอามานำถ้ากับเฮ็ดอันนี้เด้เอาจับข้างหลังมันสิได้
อืม อ๋อเมียนนั่นเหรอ
เอาไว้เหงาก่อน เราอยู่กันก่อน ดีสบายดีก่อน สบายดี นั่งโศกดีพี่น้องอย่าเลือดเจียเพิ่นเนาะหั่น โศกดีโศกดีมาบ่จอยเนาะ อยู่นี่ดีดีดีโซ บรรยากาศดีดีพี่น้องทุ่งนามีนะอยู่ฝั่งลาวนะบ่หนาวปานใดแต่ว่าลมแห้งๆนะหินทรายก็ได้ โอ้หิน มันติดหนทางเลยพี่น้องเอ้ย ติดหนทางเลย ความฝันกำลังเริ่มขึ้นแล้ว <laughs> นี่เนาะ อันนี้ทางเมื่อบานดีม ทางเมื่อเป็นห่วย อันนี้กะ ดินเนาะแต่ทางเมื่อบันย่างเพื่อนเขาเจ้าก็เริ่มปลูกออกมาเลยแถวบันย่างก็เด้ถ้าแม่นโบถ้าแม่นอยากมาอยู่ก็มาอยู่ได้หน่อยนี่ โอ้พญพวง พญพวงก็คือ ลูกป้าดีมนะพี่น้อง ลูกป้าเลิศลูกแม่เพิ่นเป็นเอื้อยแม่ดีมโชคดีบ๊ายบาย เผาให้เอื้อยเด้อ <laughs> บ๊ายบาย พี่น้องตอนนี้ดีมกลับมาฮอดเทือไปทีหยับหอยเนาะหลังจากเด้อมื้อนี้นะไปสั่งดินบล็อก อิฐบล็อกนะฟังไทยเอิ้นเนาะอิฐบล็อกก่อนละ1,900กับฮอด2,000กีบเนาะพี่น้อง1,900 400ก้อนกะ ตกอยู่ประมาณ700,000ปลายเนาะตกอยู่ประมาณ2,000กว่าบาทเนาะ2,000กว่าบาทพี่น้องก้อนหนึ่งกะ ก้อนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ว่า ก้อนหนึ่งถ้าเปรียบเทียบเงินอันนี้เนาะ2,000จักบาท5 บาทบ่5 บาท ประมาณนี้เลยเนาะ4 บาท5 บาทนี่แหละแล้วก็ แต่ว่าดินบล็อกนะเขาจะสิมาส่งมื้ออื่นเช้าเนาะ มื้ออื่นเช้าแล้วก็หินทรายนะก็คือดีว่าแหละ แนวละครึ่งเนาะแนวละครึ่งก็350,000เกือบตกอยู่ พันบาทเนาะพันกว่าน้อยหนึ่ง1,030 บาทประมาณนี้เลยพี่น้อง แล้วก็อันซื้อล้อมาไว้อยู่เลยเนาะ 150,000กับ4เกือบ500เนาะ อันนี้ก็ความฝันพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้มีแต่แบบเงินออก เงินออกเนาะแต่ว่ามันก็เป็นความฝันเฮานี่พี่น้องถ้าเฮาบ่เฮ็ด มันก็คือสิบ่อันนี้เนาะอันนี้เฮาเอาล้อมหัวแล้วก็สิเฮ็ดบอนเลี้ยงงัวเลี้ยงเพียงเฮาเนาะมันหาเฮาอ้อมเป็นดินเฮาแล้วเฮาก็สิฮู้เนาะว่าประมาณใดประมาณใดเนาะพี่น้องก็เป็นของเฮาเดี๋ยวก็สิยังสิเฮ็ด ยังเดี๋ยวเก็บเงินอีกก่อนเฮ็ดหัวแล้วก็ยังสิเฮ็ดน้ำส่งน้ำสางยังหลายอย่างพี่น้องมันก็ต้องใส่งบหลายอย่างเลยเนาะแต่ถ้ามันก็คือความฝันของดีมพี่น้องดีมก็อยากมีเป็นของตัวเองหั้นนะเพราะว่ามีบอลอันไป เฮ็ดเที่ยงหน้าน้อยบอลถ่ายคลิปให้พี่น้องส่งบอลพอบรรยากาศมันดีพี่น้องอยู่ในบ้านเฮามันก็ยัวมันเพียงเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องถ้าไฟมากะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดีมเด้อพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ดีมตลอดมาจนฮอดมื้อนี้นะพี่น้องเนาะถ้าบ่มีทุกคนก็บ่มีดีมในมื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่เคียงข้างกันมาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีบ๊ายบาย